สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับของน้องทหารใหม่นะครับผลัด4/67นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นการขึ้นกองร้อยแล้วนะครับ ก็จะฝึกเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะพาไปดูว่า เด็กสร้างของครูธงเนี่ยทำอะไรกันอยู่นะครับเดี๋ยวไปเลยครับ มาเลยครับ เอา ไอ้หนุ่มทำอะไร ขัดรองเท้า ขัดรองเท้าเตรียม
ครับตัดเล็บครับ
ตัดเล็บ
ร่างกายครับ
โอเคเอา เดี๋ยวไปต่อครับเดี๋ยวไปดูว่ากำลังทำอะไรอยู่นะฮะ เอา นี่ครับกำลังเก็บของนะครับ อันนี้มันรกมากเลย นี่ครับเก็บของ โฮก พรุ่งนี้จะขึ้นกองร้อยแล้วเป็นไงบ้าง ดีใจไหม
ดีใจครับ
อยากอยู่ร้อยไหนบ้างอยากอยู่ร้อยไหน
อยากอยู่105ครับ
105อะไรลุ้นอะไรกันนะครับ อันนี้บาริต้าครับ เมื่อเช้าเล่นผมแล้วครับเมื่อเช้าโอ้โหชงกาแฟน้ำไม่ร้อนให้ผมกินด้วย กาแฟน้ำเย็นด้วยโอ้โหขมปีเลย นี่ <laughs> บาริต้า สุดยอดจริง โอ้โหอุตส่าห์ว่าจะชิม ฝีมือบาริต้าหน่อย มาดูครับนี่ครับนี่ ก็เป็นบรรยากาศก็จะเป็นการเก็บของนะครับ อันนี้ก็จะขัดรองเท้านะครับ เด็กแรป ครับโอ้โหยังไม่ได้ลงคลิปแรปเลย เอาอันนี้ก็นี่ก็ขัดรองเท้านะครับทักทาย FC หน่อย โอเคครับบรรดาเด็กสร้างของครูธงนะครับก็กำลัง ขัดรองเท้านะครับ สมัยนี้เขาไม่ต้องลนเทียนแล้วครับนี่เขาใช้ไดร์ นี่เห็นไหมครับเป่าลงกีวีแล้วก็เป่า รองเท้า นี่พรุ่งนี้เขาขึ้นกองร้อยนะครับ เก็บของ เฮ้ย ประสิทธิโชค เอาให้ดูทรงผมให้ครูดูหน่อย นี่แน่ดูเอาหันข้างหน่อยโอ้โห นี่แน่ครับประสิทธิโชคครับ กำลังเก็บของใช่ไหม อยู่ร้อยไหนนะ ยังไม่รู้โอเคครับไปต่อครับผม มาเดอะแก๊งนะครับในแก๊งนี้นะครับเด็กสร้าง นี่ ตอนนี้ยังไม่สร้างครับ อีกหน่อยก็สร้างปัญหาเอ้ยตินภพทำไมมาช้า
โอ้น้ำท่วมปอดครับ
งานต้องปอดใช่ไหมเป็นไงดีขึ้นยัง
ครับเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา
โอเคนะ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วใครดูแลตอนเนี้ย
ยาก
ยากโอเคขอให้ปู่หายไว นะครับ ก็บรรยากาศก็จะขัดรองเท้าไปนะครับ ก็จะคุยกับแฟนไปนะครับ เอาไหนขอโมเมนต์แบบหวานๆให้กับแฟนหน่อย บอกคิดถึงอะไรเงี้ยเอาเร็ว คิดถึงนะครับ เอาพูดดีๆพูดดีๆคิดถึงนะครับโอเคเอาแฟนว่าไงครับ
คิดถึงนะครับ
โอเคครับอย่าลืมติดตามครูธงด้วยนะครับ โอเคอันก็เป็นบรรยากาศนะครับขัดเกิบนะครับพี่น้อง FC ครับนี่ อ้าวนี่กัน ขัดรองเท้าไปด้วยคุยโทรศัพท์ไปด้วยนะครับเป็นบรรยากาศที่ นี่ครับเสียบหูไปเลย ไปต่อครับผม นี่แน่ นี่ครับแก๊งนี้นะครับ นี่ครับนี่ดูแก๊งนี้ครับแก๊ง
ผ้าแดงครับ
นี่ครับ ได้กลับบ้านยัง
ยังครับ
โอ้ยรอต่อไปตอนนี้กลับมาเรียบร้อยนะครับกำลังขัดรองเท้ากันนะครับ เด็กสารคามครับนี่เขาเจ้าของคลิปโบกรถนะครับนี่คนนี้เลยนะครับไม่รู้ว่ากี่วิวเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้เด็กเด็กสร้างก็กำลัง ขัดรองเท้าอยู่นะครับนี่ ขัดรองเท้านะครับ โดยการขัดน้ำนะครับ มาดูนี่ครับนี่นะก็ได้นอนเล่น นี่ครับ ขัดรองเท้าอุ้ยโอ้โหนี่ครับป๋า
ครับ
ว่าไงครับ ทำอะไรครับผม
ครับ นอนดู
เก็บของเสร็จแล้วเหรอ
ครับ
เรียบร้อยนะ
ครับผม
อยากอยู่ร้อยไหน
102ครับ
เออไม่อยากอยู่ร้อยครัว โอเคครับผม ไปต่อครับนี่ บรรยากาศครับก็จะเก็บของเสร็จยัง
ใกล้เสร็จแล้วครับครู
เสร็จแล้วนะ
ครับ
โอเคครับนี่ เก็บของนะครับพรุ่งนี้ก็ถึงร้อย อันนี้มันตู้หรืออะไรเนี่ยทำไมมันรกจัง เฮ้ยโอ้โหนี่ครับประทีปครับ
ครับ
ฝากอะไรถึง FC ไหม
ไม่มีครับช่วงนี้คิดไม่ออกครับ
ไม่มีโอ้จบเลยไม่มี เอา อันนี้ครับนี่ครับรองเท้า นี่ครับ บรรยากาศนะครับที่โรงนอนนะครับของทหารใหม่ พรุ่งนี้ทุกคนก็จะได้ ขึ้นกองร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่าใครจะไปตกร้อยไหนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆผมด้วยนะเด็กสร้างนะครับตอนนี้ก็สร้างเด็กสร้างอยู่ต่อไปก็ไม่รู้จะสร้างปัญหาหรือเปล่านะครับ พบกันใหม่ครับ FC คลิปหน้าสวัสดีครับผมเอาเด็ก บ๊ายบายหน่อย
ครับ